ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด GAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man Destiny กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมคลาสคลาสหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นคลาสที่ใช้ในการฟาร์มได้ค่อนข้างดีที่สุดสำหรับผมเลยนะครับผมย้ำนะว่าสำหรับผมโอเคซึ่งในคลิปนี้ก็จะพูดถึงคลาสที่มีชื่อว่า Alien นั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงสกิลหรือว่าสกิล passive ต่างๆนานาเนี่ยผมขอบอกก่อนนะครับว่าคลาส Alien นะครับผมอยู่ในระดับ Uncommon ในเกมนี้นะครับผมซึ่งมีโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมก็เป็นคลาส Uncommon ที่อันเดียวตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับโอเคนะครับผมโดยที่สกิลของสกิลของคลาส Alien เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหกสกิลนะครับผมซึ่งจะเป็นสกิลเคลื่อนที่หนึ่งสกิลและสกิลโจมตีสี่สกิลแล้วก็สกิล buff หรือว่าสกิล Awakening อีกหนึ่งสกิลนั่นเองนะครับซึ่งสกิลแต่ละสกิลเนี่ยจะสามารถปลดล็อกได้ต่อเมื่อเลเวลผู้เล่นเนี่ยถึงเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับและความแรงของสกิลเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่า strength ของเพื่อนๆด้วยว่าฝึกมาเยอะแค่ไหนนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเลิกถามกันนะว่าอันไหนแรงกว่ากันเพราะงั้นเนี่ยมันอยู่ที่มันอยู่ที่เอ่อ strength ทั้งหมดนะครับผมซึ่งอาจจะมี base damage มาเกี่ยวข้องเล็กๆน้อยๆนะครับผมประมาณนั้นนะฮะโอเคงั้นเรามาพูดถึงสกิลกันดีกว่านะครับโดยสกิลเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหกสกิลแต่ว่ามันจะมีสกิล passive หรือว่าสกิลติดตัวอยู่ด้วยแต่ละคลาสจะแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งของ Alien นี่คือเอ่อเพิ่มโอกาสไม่ใช่เพิ่มโอกาสสิเพิ่มการ heal เนี่ยมากขึ้นนะครับผม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่าเลือดเรารีเร็วขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผมโอเคครับเราจะมีสกิลแรกเป็นสกิล Q หรือว่าสกิลเคลื่อนที่นะครับก็คือเป็นการวาร์ปนั่นเองนะครับผมซึ่ง cooldown เร็วไหมก็ cooldown ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับสกิลสำหรับสกิล Q หรือสกิลวาร์ปตรงนี้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับสกิล Q นะครับแล้วก็จะมาสู่สกิลโจมตีหรือว่าสกิล Offensive นะครับผมทั้งหมดสี่สกิลก็คือ E R C F นะครับผมซึ่งจริงๆของ Alien เนี่ยมีแค่มีแค่สกิล Offensive หรือว่าโจมตีเนี่ยแค่สามนะแต่ว่าเพราะว่าสกิล C เนี่ยเป็นสกิล buff นะครับหรือว่าสกิล heal นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็สกิล E ก่อนแล้วกันนะครับผมคือการปล่อยบอลไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ นี่ครับผมเป็นคลื่นบอลแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า cooldown ของสกิลนี้เนี่ยคือเร็วมากๆนะครับผม ประมาณสองวิก็สามารถปล่อยได้แล้วนะครับ ก็สามารถใช้สแปมพวกมอนตอนเราฟาร์มได้ง่าย ๆเลยนะครับผม แล้วก็สกิลต่อมาคือสกิล R นะครับผมคือการปล่อยคลื่น shockwave ไปข้างหน้าแบบนี้เป็น เอ โอ อี วงกว้างข้างหน้านะครับ ซึ่งจะสามารถปล่อยไปตามเมาส์ที่เราเล็งไว้ได้ สมมติถ้าผมเนี่ยเล็งลงล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยก็จะเป็นลงล่างแบบนี้นะครับ ก็เวลาฟาร์มก็แนะนำว่าลากมอนให้รวมกันแล้วก็กระโดดแล้วก็ปล่อยข้างล่างก็ได้ง่ายดีประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลแบบลิ้นพันสำหรับสกิล R นะครับผม แล้วก็สกิลต่อมาคือสกิล C นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยขอรวมไปในสกิล Offensive เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าสกิล C ของเอ่อ Alien เนี่ยคือการ heal นะครับ เวลากด C ใช่ไหมครับผมจะมีออร่าขึ้นที่ตัวเราแบบนี้นะครับ ซึ่งสกิล C เนี่ยจะ heal เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นเนี่ยยิ่งเลือดเยอะก็จะ heal เยอะตามเปอร์เซ็นต์ของเลือดประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิล C ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็สกิล ulti หรือว่าสกิล F นะครับผมคือการพ่นลำแสงไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะรับ damage เนี่ยครับผมก็ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าปล่อยสกิล F ออกไปใช่ไหมครับผมคือในระยะเวลาที่สกิล F ปล่อยปล่อยออกไปเนี่ยจะมอนจะโดน damage เรื่อยๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้ายิ่งถ้ายิ่งเอ่อใช้สกิล F โดนมอนครั้งแรกก็จะมีเอ่อเป็นครั้งที่สอง สาม สี่ติดต่อกันไปก็คือ จนกว่าลำแสงจะหมดไปก็คือโดนมอนทุกดอกนะครับผมประมาณนั้นสำหรับสกิลทั้งหมดของเอ่อคลาส Alien นะครับผมแล้วก็จะมีสกิล G นะครับผมเป็นสกิล buff หรือว่าสกิล Awakening นะครับเวลาเรากด G ก็จะเป็นออร่าขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งเอ่อสกิลของ Alien สกิล Awakening เนี่ยเพิ่มอะไรบ้างก็คือเพิ่มเอ่อ boost damage หรือว่าเพิ่ม damage นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโอกาสหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้นะครับก็เวลาเรากดใช้สกิล G หรือว่าสกิล Awakening เนี่ยสังเกตได้ว่า Stamina ของเรานะครับผมจะลดลงเรื่อยๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นสูงๆแล้วก็เผื่อมาเผื่อ point มาอัพ Stamina กันด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อคลาส Alien นะครับผมซึ่งผมก็จะมาแนะนำว่าเอ่อคลาส Alien เนี่ยใช้ฟาร์มยังไงแล้วกันนะครับซึ่งผมจะเอาเอ่อซีฟุกหรือว่าไอมอนทะเลตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้คือมอนพวกเนี้ยสามารถฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วนะครับหรือว่าเร็วที่สุดแล้วประมาณนั้นนะครับก็วิธีการฟาร์มก็คือลากรวมครับผมอ่ะลากรวมกระโดดขึ้นหัว F R ประมาณนี้นะครับสังเกตได้ว่าก็ combo เดียวตายเพราะว่า strength ผมเยอะแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยเอ่อคนที่ไม่ไหวก็ไปฝึก strength มาซะนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็คือลากรวมนะครับแล้วก็ R E R E F ประมาณนี้อีกครั้งหนึ่งนะอ่ะสมมติลากรวมจะแบบไม่ต้องกระโดดก็ได้แต่ว่าถ้ากระโดดเนี่ยคือมันจะค่อนข้างที่จะควบคุมง่ายกว่าคือมันทำให้มอนเนี่ยโดนสกิลเราทุกดอกนะครับหรือไม่ต้องไม่ต้องลากกันไม่ต้องกระโดดก็ได้นะคือเนี่ยครับผม R E แล้วก็ F แบบนี้นะครับก็ค่อนข้างทำง่ายคือเห็นไหมคือถ้าผมไม่กระโดดเนี่ยคือบางทีมอนมันไม่โดนเนี่ยก็เลยคือแบบว่าต้องกระโดดมันจะได้โดนนะครับอ่าไม่โดน <laughs> ประมาณนี้นะครับอ่าก็คือ จริงๆ คือมันดีสุดในเกมไหมผมไม่มั่นใจว่าดีสุดไหมแต่ว่าที่ผมใช้มาเนี่ยคือสามารถฟาร์มพวกเอ่อซีฟุกหรือว่ามอนที่มอนปกติทั่วไปที่เก่งที่สุดเนี่ยสามารถฟาร์มได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง GAz0K ด้วยแล้วกันนะครับผมหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยรีวิวพลังไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะพยายามหาพลังต่างๆ มารีวิวให้หมดทุกทุกพลังถ้าทำได้นะครับ โอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคนที่สมัคร G Member เพื่อ support ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงท้ายคลิปตรงนี้หรือว่าช่วง Ask GAz นะครับผมซึ่งผมจะหยิบคำถามที่ผมอยากจะถามเกี่ยวกับเกมนั้นๆ หรือว่าไม่เกี่ยวก็ได้มาตอบกันในช่วงท้ายคลิปตรงนี้นะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นของเกม One Punch Man Destiny นะครับซึ่งคำถามแรกนะครับผมจาก Boss Bunny Z นะครับถามว่าผมเจอพลังหนึ่งมีสีม่วงเป็นอุกกาบาตตกมากับเป็นคลื่นดำๆขึ้นมาบนท้องฟ้าอยากรู้ว่าเป็นคลื่นพลังอะไร Dark Esper ใช่ครับมันคือ skill ของ Dark Esper ครับซึ่ง skill ของ Dark Esper เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ Esper ปกติ แต่ว่าเรื่องสีจะแตกต่างกัน แล้วก็เรื่องเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆจะแตกต่างกันนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละครับคือ Dark Esper ถูกต้องนะครับผมแล้วก็คำถามต่อมานะครับผมจากเอ่อดารุพาลอตหรือเปล่านะครับเขาถามว่ามือถือเล่นได้ไหมครับเกมนี้นะครับผมสามารถเล่นได้ด้วยมือถือนะครับผมคือในมือถือจะมีปุ่มต่างๆให้หมดเลยไม่เป็นปุ่ม skill ปุ่มเคลื่อนที่ต่างๆเพราะงั้นเนี่ยจะสามารถเล่นในมือถือได้นะครับผมโอเคตามนั้นนะครับ แล้วคำถามต่อมานะครับผมไม่ใช่คำถามสิคอมเมนต์ต่อมานะครับผมถามจากเอ่อปุณปุณภพหรือเปล่านะครับเกมนี้มีโค้ดไหมครับซึ่งตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีโค้ดต่างๆออกมานะครับผมซึ่งผมคิดว่าในอนาคตอาจจะมีโค้ดเพิ่มเข้ามาเพราะว่าเกมนี้จะสามารถได้คลาสหรือว่าพลังอื่นจากการหมุน spin เพราะงั้นเนี่ยถ้ามีโค้ด spin ก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับผู้เล่นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องรอต่อไปนะครับผม แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับผมจากภูมิครับไม่ใช่คำถามอีกแล้วเป็น คอมเมนต์นะครับผมก็ถามว่าเอจิหนึ่งล้านแนะนำนินจา จริงๆก็ตอนที่อัดอยู่ตอนนี้นะครับผมเกมมีการอัปเดตเขาปรับ rate ก็คือปรับให้ Alien เนี่ยไปอยู่ในโหมดเอ่อไปอยู่ในระดับ normal แล้วก็ปรับนินจาขึ้นมาเป็นระดับ uncommon เพราะงั้นเนี่ยนินจาผมคิดว่าอาจจะมีข้อดีมากกว่าเอ่อการข้อดีมากกว่ามีดาบนะครับผมผมก็น่าจะลองเปลี่ยนไปใช้ดูอาจจะนะครับผมโอเคขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับช่วงท้ายคลิปก็มาตอบคำถามต่างๆ ที่ผมอยากจะตอบนั่นแหละนะครับผมหรือว่าอาจจะเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเกมนั้นๆให้เพื่อนๆโอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากจะให้ผมหยิบคำถามมาก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ดูนะครับผมโอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย